โยมก็ออก ละความคิดที่มันเป็นไปทางกามให้มันได้ ทางเบียดเบียนให้มันได้ ทางพยาบาทให้มันได้นะ ท่านจึงให้เราดำริไง ดำริเพื่อออกจากกาม ดำริเพื่อออกจากพยาบาท ดำริเพื่อออกจากการเบียดเบียน ถ้ามีตัวดำริแล้วแน่นอน ดำริเพื่อจะออกมันไม่ได้เข้าหานะ มันผุดขึ้นมาดำริออก มันผุดขึ้นมาดำริออกอย่างเดียวเลย มันไม่ได้ตอบสนอง แล้วมันไม่ได้เข้าหานั่นแหละคือการออก ออกด้วยอะไร ด้วยอารมณ์ ด้วยความคิดออกจากมัน ท่านให้รีบละนะ กามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย เป็นอารมณ์ของอกุศลเนี่ยให้ละ แล้วให้ตั้งไว้ในใจว่าเราจะออกจากสิ่งเหล่านี้ ออกจากสิ่งเหล่านี้ แน่นอนนะ ถ้าจะไปบอกให้เจริญอสุภะ อันนี้มันก็สามารถทำได้ไหม ได้โยม ได้เหมือนกัน เจริญอสุภกรรมฐาน แต่ว่าโยมจะไปสุดสายหรือเปล่า หรือจะไปเจริญแค่ให้มันระงับลงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น พระแต่ก่อนท่านใช้อสุภกรรมฐานเพื่อจะละกามราคะ ท่านไปสุดสายนะ แต่ก่อน ท่านไปสุดสายเลย เอาจนมันบรรลุธรรมไปเลยเนี่ย เอาจนมันหมดไปเลยอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ทำหยุดๆหย่อนๆ เหมือนเรามาทำทุกวันนี้นะ อันนี้ทุกวันนี้มันก็ทำแค่นั้นแหละ ระลึกนึกถึงความไม่สวยไม่งาม พอมันขี้เกียจนึกแล้วก็เซา เลิกอย่างเงี้ย ไม่ทำไม่นึกต่อ พระแต่ก่อนสมัยพุทธกาลท่านระลึกพิจารณาอสุภกรรมฐานจนนู่น มันจางคลายเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไปนู่น ทำวันแล้ววันเล่าอย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องนู่น จนมันกามราคะมันหมดไปนู่น มันหมดการยึดถือในกายหมด มันจึงหมดกามราคะ ไม่ยึดถือในกาย ไม่กำหนัดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสแล้ว กามราคะมันก็หมดไปนะ